ช่วงเวลาสำคัญของการฝึกครั้งนี้คือการยิงปืนใหญ่เพื่อทำลายกวาดล้างกำลังพลฝั่งข้าศึกให้หมดสิ้น
ในในแนวนี้ข้าศึกทั้งนั้น
โดยจำลองสถานการณ์ให้ที่ตั้งของข้าศึกอยู่ในทะเล เพื่อความปลอดภัยของประชาชน ในขั้นตอนนี้ได้จัดกำลังชุดตรวจการ คอยตรวจการความเคลื่อนไหวของข้าศึก ซึ่งถือว่าอยู่ใกล้ข้าศึกมากที่สุด เมื่อทุกฝ่ายพร้อมแล้ว ผู้ตรวจการจะทำการส่งคำขอยิง ซึ่งเป็นพิกัดที่ตั้งของข้าศึก มายังศูนย์อำนวยการยิง เพื่อคำนวณหาหลักฐานการยิง และยิงปืนใหญ่ไปยังที่ตั้งของข้าศึก การเตรียมความพร้อมในการยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้าย นี่คือภารกิจสำคัญและเป็นภารกิจสุดท้าย ของการฝึกเป็นหน่วยภาคกองร้อยปืนใหญ่สนาม ของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้าในครั้งนี้ครับ ถ้าหากว่าปืนใหญ่ที่อยู่บริเวณด้านหลังของผมทั้งหมด สามารถยิงให้ไปตกในบริเวณที่ถูกจำลองไว้ว่าเป็นที่ตั้งของข้าศึก นั่นหมายถึงว่าการฝึกในครั้งนี้ประสบความสำเร็จครับ
เหนื่อยมากเลย
การยอมทนได้ในทุกสภาพการของทหารปืนใหญ่ในสนามรบ ความเหนื่อย ความกดดัน ความหวั่นไหว สามสิ่งนี้คือบทพิสูจน์สำคัญในการฝึกครั้งนี้ เมื่อการฝึกดำเนินมาถึงขั้นสุดท้าย สิ่งที่มีค่าที่สุดกลับไม่ใช่แค่ความสำเร็จในการยิงปืนใหญ่ลงที่หมายเท่านั้น เกียรติยศคือสิ่งสูงสุด ที่ได้รับจากประเทศชาติและประชาชน ทุกย่างก้าวในอาชีพทหาร จึงต้องยึดถือเกียรติยศ เป็นเช่นลมหายใจหล่อเลี้ยงชีวิต